ตัวนั้นใหญ่ ว้าว ไปแล้วครับปลาชะโดมาขึ้นใกล้ๆ ครับก็สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดีทุกท่านแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของอยู่กินอินดี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม วันนี้ผมก็พาออกหมายเช่นเคยนะครับออกหาปูหาปลา กินเช่นเคยนะครับทีนี้ผมขับล้อมาใกล้บ้านเด้อพี่น้องดูข้างหลังครับ นะ มาเจอปลาตะเพียนนอกครับเต็มเลยนะครับผมหมาแน่นอนครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับถ้าใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วนะครับขออยู่ดีมีแรงหลวงปู่คุ้มครองครับผม นะครับไป มันหมานครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งกันว่าสิหมานทำไรนะครับเต็มเลยมันเพิ่งจะนอกที่ไหนผมก็ไม่รู้ครับคุณไปเลยมีแต่ปลาเพียน3 นิ้วเต็มเลยมองไอ้ที่ผมโทรหาเอิ้นหน้ามา มองยิ่งป่านิดหน่อยอันคล้องหน่อยๆมองที่ในหน้าปลาโดใหญ่ไหมจำได้ปะ งานผมขอมานอกเต็มเลยนะแต่ว่าตัวใหญ่มันหลีอยู่ข้างปลานั่นน่ะตัวงามๆก็มีอยู่เดี๋ยวผมยิงให้เบิ่ง เดี๋ยวยิงให้เบิ่งว่ามันใส่ได แต่ว่าหลายหลายแต่ว่าปลานิ่นน่ะผมเห็นหลายตัวอยู่แต่ว่า ปลานิ่นน่ะมันสีตายมันคือสีตายเลยเด้น่ะมันงอแงงอแงงอแงเลยอ่ะแต่ว่ามันตื่นคนมันสีจมหายไปเลย แล้วสักพักหนึ่งมันก็สิไปแอบลี่อยู่ข้างป่าไหมนี่ เดี๋ยวเบิ่งใส่ปลา เดี๋ยวเบิ่งใส่ปลาก่อน นี่
โอ้ ง่ายอยู่ได้ล่ะ
ตะกับปลาตะกับ ปลาตะกับ ปลาตะกับ ของเสียบ ของเสียบของเสียบ เอาปลานี้หน่อยโอ้ผมก็นึกว่าปลาตะกับ โอ้ย ยังน้อย เอ้ยปลานี้น้อยนึกว่าปลาตะกับ เอาขึ้นเอา ไปแล้วครับปลาชะโดมาขึ้นใกล้ๆนี่
Wow.
ว้าว ไปแล้วครับปลาชะโดมันขึ้นใกล้ๆนี่ เกือบพอท่านว้าไม่มีปลาโดวะ มันนี่เฮ้ย โอ้มีปลาโดครับตัวใกล้เลย เกือบปลาเด็ด เขาหัวแล้วครับ สิมาอยู่จังสิ เพื่อน ก็มาอยู่นี่ เพื่อนก็มาอยู่นี่ครับ ผมว่าอายุป่านเนี่ยมันก็ตกใจ เอา โอ้ผมมาโผล่ป่านนี้มาตะเพียนอยู่เพื่อนนี่มาได้เด้ นี่ กลับบ้านแล้วครับผมหมาน แบบนี้หมาน โอ้ตัวใหญ่พร้อม ติดแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับแบบนี้ เขาหัวแล้วครับนั่น เขาแก้มเลย แนวใดเนาะบานเนาะ พี่น้องเอ้ย ผมว่าอายุป่าหน่อยมันคือแตกคือแบบนึง โอ้ตัวบ่น้อย มาอยู่จังสี นี่ฮะ นี่ครับผม โอ้ตัวบักไงอ่ะ มีสามอ่ะ พูดอ่ะ เอ้ยระวังดอกนี่ครับ โอ้ยิ่งเขาเดียวแก้มเลยครับ โอ้บานๆครับผม แก้ว ให้อยู่สี่เนาะ โอ้บนที่บาน สุดยอดครับ เอา นี่ ดูอีกที ให้ดูทีครับ โอ้อ้วนตับเลยเพื่อนกินปลา เนี่ย โอ้มาถึง3ดอกไหนจะประมาณ2กว่าครับนี่2กว่าครับโอ้อ้วนดีแก้ว <laughs> สุดยอด โอ้มานะกำลังโผล่ปลาตะเพียนแบบนี้อยู่ มาจากไหนดอก ตัวนั้นใหญ่กว่าเพื่อน ตัวนั้นใหญ่กว่าเพื่อนไหม นี่มานี่มานี่มานี่ เนี่ยใส่สวยๆตรงนี้ตัวโตไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ขยับไปเรื่อยๆเนาะ นะเดี๋ยวขยับขึ้นไปอย่างนี้ไป ย้อนแสง ย้อนแสงครับ เพียนใหญ่โคตรใหญ่เลย นี่เพิ่งจะเห็นตัวใหญ่ๆก็ตัวนี้นะครับ ตะเพียน โอ้เป็นโลโอ้ไม่ถึงโลหรอก สวยอยู่ เนี่ยโอ้ใหญ่ นี่ สวย โอ้เกือบไม่โดน นายพี่สวัสดีครับ นะครับผม วันนี้ออกไม้กันนะวิทย์2 คนครับ ลองดูจะหมานไหม ที่เดิมที่เด็ดที่ดังเรา <laughs> หน้าเป็นยังหน้ามันก็ขึ้นสูงเถอะวะ ป้าเบิ้งพี่น้องเบิ้งครับนะมันลวดไอ้คู่ไอ้เขาไปในหน้าแล้วครับโอ้ยเหมาะ กับการปักเบ็ดเลย แต่ว่าน้ำใสใส
ปู
ใสเฮียง
ตัวบักไงปูนะ
เฮียง ใส
ปูนะ
เฮ้ยเอาแม่ไหมน่ะอยากได้
<laughs> จี้นะ
จีจี อู้น้ำกำลังออกครับ เพิ่นปล่อยน้ำเกินมาบ่วะ คือได
แต้มนึงเด้อครับ
นาวิทย์มีแต้มหนึ่งแล้วครับ
นี่เด้
เอาแล้วมันไปอยู่จังไหน
นะ
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างคลอง
เฮ้ยโอ้สงสัยจะได้ปิ้งกบนาวิทย์ดิละเฮ้ามือนี่ <laughs> ไปต่อครับผมสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้เอาขอบคุณครับ เอาเลยหนายิงเลย เอาตายเลยนั่นเห็นบ่ <laughs> โอ้ตายเลย
โอ้ยตัวบักไงอยู่ถือก็ตัวไหนๆก็แม่นดีแท้
เนี่ย <laughs> เนี่ยของแท้ เนี่ยของแท้เป้าน้อยๆนี่แม่นแท้ๆ
ลูกดอกตีหัวตายด้วยน่ะนะ
แม่นบ่
แม่น
เอาโอ้ยได้ย่างแปวก่อน เฮ้ยเสียดาย ก็ดีได้กี่ มันน่าจะหัวแตกเนาะ โอ้ผมฝ่อปลาดุกไหมผมเห็นโอ้ยมันบ่น้อยตัวนี้น่ะ เอาเนี่ยมึงแนะนำขึ้นหน่อยนึงวะ นี่
ว่าลูกดอกตีหัวป่า
โอ้มันหูปลาไหลตัวหน้านี่
ได้น่ะ
โอ้หน้ามันออกมานี่หน้ามันออกมาจากไหหน้านี่เนี่ย ผมว่าหูปลาไหล เนี่ย โอ้หูปลาไหลอีหลีว่ะ
เป็นจังไดเอา
เอาปลาก้อนเฮานี่ ซ้ำดามมีดนี่ละนี่ละเสียวไปปิ้งกินเที่ยง
ขี่รถมาลอยกูดูสองตัว
โอ้ยแย่นะ
โอ้ยตัวสำแขนอ่ะตัวเป็นโลอ่ะ
เนี่ย กำลังกิน
ยิ่งมาถึง
เนี่ยนาวิทมักซ้ำนี่ละ <laughs> โอ้หัวมันดาดหัวมันไตดีว่ะนี่ ดาดหัวมันแต่เล่งแม่นอยู่นี่มันเข่านี่พอดี
โอ้มันเล่งกับหัวมัน
แต่ว่ามันคล้ายๆว่ามันถาก นะครับผมกินข้าวกันครับมาอามิตรด้วย เอ้ยแซ่บๆครับ ส้มตำ กับไก่ย่างเอ้ยไม่ใช่ปลาย่าง <laughs> กบ ปิ่งกบปิ่งกบนาวิท <laughs> เนี่ย ส้มตำแซ่บๆ
ตำยังไงนะตำโคราช
ตำโคราชครับด้วย
นะครับผมแซ่บๆครับ
ครับ อ่ะ น้องผมเดี๋ยว สำหรับ นานา FC ที่ คอมเมนต์มานะครับบอกว่า อยากให้พวกผมพาไป ปักเบ็ดหน่อยนะครับทีนี้เหตุผลที่ยังไม่ได้พาไปเด้อพี่น้องผมยังไม่มีเบ็ดครับทีนี้ก็ให้นาวิทย์พามาตัดไม้ครับนุ่น ไม้ได้แล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับ เบ็ดเสร็จอาทิตย์หน้าเดี๋ยวพาไปปักเบ็ดครับผม ไม่พลาดแน่นอนครับ เห็นนาๆหลายๆท่านเนาะ คอมเมนต์มาบอกเนาะ ว่า ไม่มีอุปกรณ์ครับ <laughs> ลุยทีนี้พร้อมแล้ว ครับ สุดยอดบรรยากาศ นี่กันนะกบนวิทย์ นี่ครับ กบนวิทย์ครับยิ่งไปได้ยิ่งกว่ายังขึ้นนะครับยิ่งกว่ายังเว้น <laughs> มันขึ้นมายังเว้นฮะ จับครับ กินข้าวเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมก็จะไปเลาะกันอีกแป๊บหนึ่งน้องก็จะกลับเลยนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วไม้ไผ่ก็ได้แล้วนี่ เตรียมพร้อม จะเอาไปเหลาคันเบ็ดเดี๋ยวพาไปปักเบ็ดครับ ไปนาวิทย์เรา ไปหาเลาะดูอีก แล้วก็จะถอยกลับบ้านเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยใหม่ <laughs> ตีลังกาเลย <laughs> ไม่โดนแล้วมั้ง <laughs> ปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน โดนหรือเปล่า โอ้ไม่โดน โอ้เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องนะครับผมจบกับ สภาพบรรยากาศที่บึงกระจับนะครับนี่มากันนะพี่สองคนเนาะเนี่ยฮะบึงกระจับเขาลอกหญ้าข้างๆออกเนาะทีนี้ปลาตะเพียนมันเป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่เด้อพี่น้องนุ่นผมไม่รู้ว่ามันจะน็อกหรือว่ามันจะอะไรไม่แน่ใจครับมันลอยแบบพังงาบพังงาบเนาะนวินเนาะ นะครับทำทรงนะครับมันทำทรงแต่ถ้าอากาศเช้ามันน่าจะน็อกอยู่เนาะน่าจะลอยให้ได้ยิงอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมนวิทย์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับผม ไปเราก็จะกลับบ้านทางนี้นวิทย์ก็จะ เลาะยิงแถวนี้ต่อเนาะนะไปครับผม